สวัสดีค่ะทุกคนหมอแพรพรายขอต้อนรับเข้าสู่การถอดรหัสพลังงานรักจากจักรวาลประจำสัปดาห์วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 นี้นะคะสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งความรักและความสัมพันธ์โอบล้อมพวกเราไว้อย่างอบอุ่นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจักรวาลก็มีข้อความสำคัญมาฝากหัวใจของคุณเสมอค่ะขอให้ทุกคนตั้งจิตให้สงบหายใจเข้าลึกๆแล้วเลือกกลุ่มของตัวเองเพื่อรับฟังคำทำนายที่ตรงกับใจมากที่สุดนะคะ สำหรับคนโสดพลังงานในสัปดาห์นี้ส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นใหม่มีโอกาสที่คนใหม่จะเข้ามาในชีวิตหรืออย่างน้อยคุณจะได้รู้สึกถึงความหวังและกำลังใจในเรื่องความรักมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองเช่นการรักและยอมรับตัวเองมากขึ้นซึ่งจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่าลืมเปิดใจและให้โอกาสตัวเองได้พบเจอผู้คนใหม่ๆเพราะจักรวาลกำลังเตรียมของขวัญสำหรับหัวใจของคุณค่ะ สำหรับคนมีแฟนสัปดาห์นี้เน้นเรื่องความเข้าใจกันและการสื่อสารหากช่วงก่อนหน้านี้มีความขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันขอให้ใช้ช่วงเวลานี้พูดคุยปรับความเข้าใจเพราะพลังงานแห่งความแน่นแฟ้นกำลังโอบอุ้มความสัมพันธ์ของคุณอยู่บางคู่จะได้รับข่าวดีหรือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นคำแนะนำจากจักรวาลคือให้เชื่อมั่นในความรักและความผูกพันที่มีต่อกันอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยทำให้ใจห่างกันนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรือความรักที่เป็นความลับช่วงนี้อาจมีความลังเลหรือความหวั่นไหวเกิดขึ้นคุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจในอนาคตของความสัมพันธ์หรือเหนื่อยกับการรอคอยแต่จักรวาลขอให้คุณอดทนและใช้เวลานี้ทบทวนความรู้สึกของตัวเองให้ชัดเจนก่อนจะตัดสินใจใดๆพลังงานความรักในสัปดาห์นี้สนับสนุนให้คุณกล้าตั้งคำถามกับหัวใจตัวเองและเลือกทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับความสุขของคุณเองค่ะ สีเสริมพลังรักประจำสัปดาห์นี้คือชมพูสีแห่งความอ่อนโยนและความรักบริสุทธิ์แนะนำให้สวมใส่หรือพกพาไอเทมสีชมพูติดตัวเพื่อกระตุ้นพลังงานดีๆให้หัวใจเบิกบานและเสียงกระซิบจากจักรวาลสำหรับหัวใจของคุณในสัปดาห์นี้คือจงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองเพราะคุณคู่ควรกับความรักที่แท้จริงหมอแพรพรายขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกความสัมพันธ์และจงรักตัวเองในแบบที่จักรวาลรักคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ